สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะ ในเครือบริษัท R คเน Capital เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้นะ ผมมีนะครับรถดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับ ตามผมมานะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร ยี่ห้อไหน ตามผมมาครับ มาครับมาครับวันนี้นะผมพามารีวิวนะครับ นะรถตู้หน้ายาวเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับรถสวยนะ ผมพามารีวิวนะครับคันนี้เป็นคันตัวอย่างนะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Commuter นะครับ All New Commuter นะ เครื่องยนต์ 2.8 เกียร์ธรรมดานะครับ เดินหน้า เกียร์ธรรมดาเดินหน้า 6 สปีดนะครับ รถยนต์ปี 2020 นะ รถยนต์ปี 2020 นะครับ กับสนนราคานะครับ อยู่ที่ เริ่มต้นนะ 915,000 บาทนะ เลขได้เลขไมล์10,000 เลขไมล์10,000นะครับ แล้วก็เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 กับ 20,000 กว่าๆนะครับนะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมานะ 0970829913 นะครับ ผมมาริกและทีมงานยินดีให้บริการท่านนะ เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าซื้อสดไม่เก็บแวต 7%เพิ่มเติมแล้วนะครับนะ เครดิตดีนะ จัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนให้เราด้วย ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับนะ ตัวนี้นะเป็นรถตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นรถตัวอย่างนะที่ขายให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับนะ แต่ผมมีอีก 2 คันนะครับนะ มีอีก 2 คันนะครับนะ เลขไมล์10,000กับเลขไมล์20,000นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ 915,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับนะเดี๋ยวพาไปดูนะพาไปดูคันตัวอย่างก่อน นะว่า มันจะเป็นแบบไหนบ้างนะคันตัวอย่างแบบนี้นะครับนะคันตัวอย่างจะเป็นแบบไหนบ้างนะ ตัวเป็นตู้หน้ายาวแบบนี้นะครับ เป็นตู้หน้ายาวแบบนี้นะ ตัวนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันก่อนแล้วกันนะพาเดินดูรอบคันก่อนแล้วกัน นะพาเดินดูรอบคันก่อน นะเป็นตัวคอมพิวเตอร์หน้ายาวนะครับนะ All New เนี่ยเป็นหน้านี้แล้วนะ เป็นหน้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะ นะเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับ นะก็นำมาขายสู่ท้องตลาดให้พี่ๆนะครับนี่ เป็นตัวหน้ายาวแบบนี้นะครับนะแล้วก็ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ แล้วก็มีดุมครอบล้อแบบนี้นะ มีตัวครอบล้อแบบนี้นะ ฝาครอบล้อแบบนี้นะครับ นะด้านหลังก็ นะ ด้านหลัง แบบนี้นะ เบาะนะครับก็เป็น333นะ12ที่นั่งนะครับ นะเบาะ11ที่นั่งขออภัยทีนะ เป็นเบาะ11ที่นั่งนะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์หน้ารถกันก่อนนะ เนี่ยคันนี้เป็นคันตัวอย่างที่ผมพามารีวิวนะครับนะ ตัวเครื่องยนต์หน้ารถนะครับรถเกรดสวยทั้งคู่เลยนะเกรดสวยทั้งคู่เลยที่เหลือนะครับ2คันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะสอนดูนะครับว่าตัวรถตู้นะดูยังไงนะครับ นี่นะก็ ถ้าจะดูนะครับดูรถนะก็คือเริ่มจากที่นี่ น็อตฝากระโปรงตรงนี้ก่อนเลยนะดูน็อตฝากระโปรงมีขยับไหม เนี่ยถ้าลอกสีตรงเนี้ยมันมีร่องรอยลอกนะครับรอยถลอกหรือว่าน็อตตรงเนี้ยสีไม่ได้เป็นสีเดิมแสดงว่าฝากระโปรงมีการถอดมาแล้วนะก็ถ้าฝากระโปรงการถอดนะครับก็ต้องสงสัยอีกหนึ่งอย่างสงสัยเพิ่มว่ามันเป็นยังไงนะทำไมฝากระโปรงถอดบางที่อาจจะเป็นฝาแค่ถอดทำสีนะครับนะแค่ถอดทำสีนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับไม่ได้ถอดนะแล้วก็ฝากระโปรงเดิมนะครับโตโยต้าเลย นะครับนะบางที่มันอาจจะเป็นถอดทำสีหรือว่านะครับ ถอดเปลี่ยนฝากระโปรงอย่างเดียวนะหรือว่าด้านหน้ามีชนหนักนะครับดูที่เริ่มที่ฝากระโปรงได้นะครับนะถ้าฝากระโปรงนะครับ ไม่แกะไม่ไขส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรถเดิมนะแต่ว่าดูเพิ่มเติมได้ดูเพิ่มเติมส่วนอื่นๆได้เนี่ยฝากระโปรงนะครับแล้วก็ไล่มานะครับที่แก้มนะครับแก้มตรงนี้ก็เหมือนกันนะต้องไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะครับนะชิ้นคานด้านหน้าเนี่ยนะครับต้องเป็นสีนี้นะเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับไม่ใช่สีเงาเหมือนตัวรถนะครับนะไม่ใช่สีเงาเหมือนตัวรถนะสีตัวเนี้ยนะครับด้านในตัวเครื่องด้านในเนี่ยมันจะพ่นเป็นสีรองพื้นนะครับไม่ได้พ่นสีเคลือบเงาแบบตัวด้านนอกนะครับนะสีมันก็จะเป็นสีแบบนี้สีด้านแบบนี้นะครับถ้า รถมันเปลี่ยนคานมาชนหนักมาแล้วเปลี่ยนคานเนี่ยคานตรงเนี้ยนะครับเขาจะไม่ได้พ่นสีรองพื้นคือเขาจะทำมาเป็นสีเงาสีเทาเงาสีเดียวเลยนะครับลูกค้าก็จะดูได้เลยว่าถ้าคานนะครับเป็นสีเงาเงานะครับก็แสดงว่ารถชนหนักนะครับนะแต่ของผมนะครับนะรถไม่ได้มีชนหนักนะ เนี่ยตัวเครื่องด้านในนะครับแล้วก็ดูนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับรูต่างๆนะครับเนี่ยอย่างรูพวกนี้นะถ้ามันชนหนักเข้าไปแล้วมัน บิดมันเบี้ยวเนี่ยเขาต้องทำการเคาะทำการออกใหม่รูพวกนี้มันอาจจะไม่กลมอาจจะแบบ คมๆไม่กลมแบบนี้บ้างนะอาจจะ รูเนี่ยครับนะถ้ามันจะมีทั้งวงรีวงกลมนะครับแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมๆนะครับ นะถ้ารูมันนะครับดูไม่สมบูรณ์อ่ะดูมันดูไม่สมบูรณ์ไม่กลมนะครับไม่รีนะครับ ก็สงสัยได้เลยว่ารถมีชนหนักมาหรือเปล่านะครับ เนี่ยอย่างดูตัวเครื่องนะครับ นะตัวเครื่องแบบนี้นะครับดึงตัวสายนะครับเช็คน้ำมันเครื่องออกมาแบบเนี้ยถ้าเครื่องนะครับไม่มีน้ำมันควันออกมาแบบนี้ก็แสดงว่าเครื่องสวยนะแต่ถ้าสมมุติเครื่องมันมีควันออกมานะครับนะมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ตัว น้ำมันเครื่องนะมันต้องถึงรอบระยะเวลาเปลี่ยนนะครับนะต้องฟังเสียงอีกทีนะครับฟังเสียงเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องนะ ถ้าเสียงเครื่องเดินปกติแบบนี้นะครับนะ ก็คือรถปกตินะรถสวยนะครับถ้าเสียงเครื่องมันมีเสียงอีดนะครับเสียงดังผิดปกติแก๊ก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 นะครับก็ต้องสงสัยได้เลยว่าเครื่องเนี่ย มันผิดปกติแล้วผิดปกติตรงไหนก็ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับนะ เนี่ยอย่างรถเกรด A ตรงนี้นะครับคานด้านหน้าเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวซับแรงด้านหน้านะครับตรงเนี้ยถ้าน็อตมันไม่ขยับไม่แกะไม่ไขเนี่ยแสดงว่านะครับคานด้านหน้าเดิมๆรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ นะครับ นะแล้วก็ให้ดูแผ่นเพจนะครับ เนี่ยถ้าแผ่นเพจอยู่ครบนะดูแผ่นเพจได้เลยว่ารถมันมาเลข ปีแท้หรือเปล่าแค่เปลี่ยนโฉมมาหรือเปล่านะเนี่ยปีแท้ปี20นะครับนะอย่างบางคันนะลูกค้าไปซื้อกับข้างนอกนะครับนะบางคันเขาเปลี่ยนแค่โฉมด้านหน้ามาแล้วมาหลอกลูกค้าเป็นปี20ก็ได้นะครับนะอย่างตัวเนี้ยนะครับแผ่นเพจดูไปที่แผ่นเพจนะครับฝากระโปรงนะแล้วก็คานนะครับ โอเคนะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ มาดูภายในก่อนนะครับนะยางนะครับมันก็นะรถหมดสัญญาเช่าเนี่ยมันยางมันจะเปลี่ยนถ่ายตามรอบระยะเวลาอยู่แล้วนะครับนะยางแต่ละคันนะครับก็นะเลขปีต่างกัน24บ้าง25บ้างนะครับนะเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะครับเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะ อย่างคันนี้นะครับนะที่ผมพารีวิวนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 32,000 เท่านั้นนะแล้วก็มีอีก2คันนะครับนะคันนี้มันติดจองแล้วแต่อีก2คันที่เหลือนะครับเลขไมล์ 10,000 กับเลขไมล์ 20,000 นิดๆเท่านั้นเองนะไมล์แท้นะครับนะรถเราไมล์แท้ทุกคันไม่มีกลับไม่มีกอไมล์ไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับนะไมล์แท้ทุกคันนะครับเข้าศูนย์เช็คประวัติได้ทุกคันเลยนะครับเนี่ยด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาแบบนี้นะครับนะเบาะหนังสีเทาแบบนี้นะตัวด้านในนะครับ นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดินหน้า6 speed แบบนี้เลยเดินหน้า6 speed แบบนี้นะแอร์ด้านในนะครับเย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับรถไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ นะครับไม่มีจมน้ำนะแล้วก็แอร์เย็นสบายนะครับ ตัวนี้นะแล้วก็วิทยุนะเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth ได้ใช้งานได้ปกติเลยเนี่ยนะครับนะ เป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนด้วยนะครับ นะถ้าตัวพวกไมล์หมื่นสองหมื่นเนี่ยครับไมล์หลักหมื่นเนี่ยตรงเนี้ยรถมันยังใหม่มากๆนะครับตัวด้านบนก็มีด้านบนอะไรแบบนี้นะครับรถมันจะสวยงามมากๆนะ โอเคนะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะกระจกนะมันจะเป็นกระจกออโต้นะครับบานเลื่อนออโต้ทั้ง2อันเลยนะกระจกบานเลื่อนออโต้ทั้ง2อันเลยนะครับแล้วก็นะเป็นตัวพับไฟฟ้านะกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับเบาะด้านหลังนะแต่งเป็นเบาะหนังพิพัฒน์พงษ์แล้วเรียบร้อยนะครับแต่งเป็นเบาะหนังพิพัฒน์พงษ์แล้วเรียบร้อยนะเอาไปใช้งานได้เลยนะลูกค้าเนี่ยจะไปรับลูกค้านะครับนะหรือว่าจะไปนะครับวิ่งส่งรับพนักงานต่างๆนะครับใช้งานในครอบครัวเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยแล้วก็แอร์ด้านหลังเย็นสบายด้วยนะครับแอร์ด้านหลังเย็นสบายเลยนะครับมาตัวสักหลาดด้านบนก็สวยงามแบบนี้นะครับนะอีก2คันที่เหลือก็สวยงามแบบนี้นะครับนะเป็นเบาะ3แถวแบบนี้นะครับนะ3แถวแบบนี้นะ3 3 3แล้วก็ด้านหน้าอีก3นะครับนะเป็น12ที่นั่งนะเป็น12ที่นั่งนะครับ นี่นะ แล้วก็เบาะนะครับมีที่วางแขนตรงนี้ด้านหน้ามีที่วางแขนทุกตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็มีที่วางแขนนะมีแค่เพียงแถว2นะครับที่เบาะมันไม่ได้มีที่วางแขนนะครับแต่ตัวแถวอื่นนะมันเบาะมันมีที่วางแขนทั้งหมดเลยนะครับนะมีที่วางแขนทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เบาะด้านหลังเป็นเบาะ2-1เหมือนกันนะตัวนี้ก็เป็นเบาะ2-1 2-1ก็คือยกแยกได้พับแยกได้ด้านหลังนะครับนะยกแยกพับแยกได้และข้างหลังนะครับแล้วก็ตัวพื้นนะครับก็ปูเป็นเบาะยางแบบนี้มาให้แล้วนะตัวปูเป็นพื้นยางแบบนี้มาให้แล้วนะครับนะก็เนี่ยนะครับ พื้นยางแบบนี้นะครับนะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าวางแก้วน้ำวางของต่างๆนะครับตัวอะไหล่นะเนี่ยอะไหล่แม่แรงนะครับก็อยู่ครบเลยตรงนี้ให้ไปเลยนะครับนะแถมมาให้เลยแบบนี้นะครับนะรถนะครับ นะรถส่วนใหญ่นะครับนะต้องเข้ามาดูนะส่วนใหญ่มันจะมีม่านบังแดดให้ทุกคันนะครับแต่คันนี้นะครับเขาไม่มีม่านบังแดดให้แค่นั้นเองนะครับนะแต่ส่วนใหญ่มันจะมีม่านบังแดดให้ทุกคันนะครับเข้ามาก่อนเข้ามาดูก่อนนะมีหรือไม่มีแล้วแต่คันนะครับแล้วแต่คันนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ นะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง เนี่ย นะครับเนี่ยแต่งเบาะพิพัฒน์พงศ์นะครับนะ พวกวงการรถตู้เนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเบาะพิพัฒน์พงศ์เนี่ยสวยที่สุดแล้วนะครับเบาะพิพัฒน์พงศ์เนี่ยสวยที่สุดแล้วนะ ตัวนี้ด้านหลังก็นะครับ นะเบาะแกะถอดได้นะครับพับได้นะเบาะแกะถอดได้นะครับแล้วก็นะวางของได้ด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกันนะด้านหลังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับนะส่วนไอตัวไมล์10,000นะครับที่ราคา 915,000 บาทเนี่ยนะครับฝากระโปรงท้ายมันจะมีร่องรอยการแกะการไขหน่อยนะครับฝากระโปรงท้ายมันจะมีร่องรอยการแกะการไขหน่อยลูกค้านะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะถ้าลูกค้าสนใจนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะรถมันอยู่ที่อีกสาขาหนึ่งนะครับรถมันอยู่ที่อีกสาขาหนึ่งนะผมพาไปดูนะครับว่ารถมันชนหนักพลิกคว่ำด้านท้ายหรือเปล่านะครับนะไอตัวไมล์10,000นะครับแต่ว่ารถไมล์แท้นะรถไมล์แท้แล้วก็วิ่งใช้งานได้ปกติเลยนะครับนะเอาเคลื่อนย้ายไปหลายสาขานะครับก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเนี่ยด้านหลังนะก็เป็นเบาะแบบนี้นะครับ3แถวนะแล้วก็ที่วางของนะครับตรงนี้ นะ นี่นะบอกพิพัฒน์พงศ์นะครับ นะ เดี๋ยวดูสำเนาเล่มกันนะครับเดี๋ยวดูสำเนาเล่มกันนะ ดูสำเนาเล่มนะครับนะก็รถเป็นปี 2020 นะ เนี่ยให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับรถปี 20 แท้นะรถปี 20 จดทะเบียน 2563 นะครับนะก็รถจดตรงนะครับเจ้าของรถลำดับที่ 1 ก็อาคเนแคปิตอลนะครับนะทุกอันเป็นเจ้าของรถนะครับอาคเนแคปิตอลทั้งหมดเลยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,800 ซีซีนะครับ 2,755 นะตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวผมสรุปให้ด้านหน้าอีกหนึ่งทีกับตัวนี้ นะครับนะเซตนี้นะครับนะผมเหลืออีก 2 คันนะครับกับตัว Toyota Commuter นะเกียร์ธรรมดานะครับเดินหน้า 6 สปีดรถยนต์ปี 2020 นะครับนะ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับแล้วก็ซื้อสดไม่เก็บ VAT นะราคาอยู่ที่ 915,000 บาทเท่านั้น 915,000 บาทได้รถตู้ออโต้ รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับเกียร์ธรรมดาเอาไปใช้งานกันเลยนะปี 20 แล้วด้วยนะใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับนะมีแค่ 2 คันเท่านั้นนะช้าอดหมดแน่นอนนะครับใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับนะส่วนเกียร์ออโต้เราก็ยังมีอยู่นะเกียร์ออโต้เนี่ยเราก็ยังมีให้เลือกอยู่นะครับนะเกียร์ออโต้ก็ยังมีให้เลือกอยู่นะครับนะเข้าใครสนใจรถรุ่นไหนนะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับรถดีๆราคาดีๆแบบวันนี้อีกนะครับสำหรับใครนะที่กำลังหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะติดต่อมานะครับ0970829913นะครับผมมาริทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ